สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเดือนตุลาคมนี้ปักหลังนี้นะคะคุณผู้ชมคะออกพรรษาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์โอมกันค่ะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจารย์ขาเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าการดูดวงเลยดีไหมคะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะคนที่ออกพรรษามาเนี่ยเขาจะมีคติถือว่าเหมือนกับชีวิตใหม่ปีใหม่เลยนะมาดูว่าช่วงนี้หลังจากออกพรรษาแล้วดวงของทั้ง7วันจะเป็นอย่างไรบ้างวันอาทิตย์เนี่ยนะเป็นวันที่ดูเหมือนกับว่าจะมีประเด็นเรื่องของเงินทองให้คิดเลยคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงปักหลังตุลาคมนี้มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนย่อมๆทีเดียวนะมีโอกาสได้มาสูงมากเลยเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะ
ค่ะ เฮง
ออกมาแล้วก็รับทรัพย์อย่างไรก็ตามนะใครที่รักษาศีลดีปฏิบัติดีท่านว่าเงินจะมามากกว่าคนที่รู้สึกว่ากลางๆนะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามเยอะนะ
สาธุ
ต่อมาท่านที่เกิดในวันจันทร์ดูเหมือนกับประเด็นในเรื่องของความรักโดดเด่นเป็นพิเศษเลยคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะถ้าเกิดว่าถึงเวลาเราจะต้องตัดสินใจแหละว่าเอ๊ะเราจะมีแฟนหรือยังนะเป็นโอกาสที่ท่านเนี่ยจะต้องทำอะไรเป็นกิจจลักษณะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสอย่างยิ่งที่ต้องตัดสินใจสูงในเรื่องคู่อย่างไรก็ตามก็ขอให้เลือกให้ถูกต้องนะ
ค่ะวันอังคารต่อค่ะ
วันอังคารเนี่ยเกณฑ์เรื่องของการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดินบ้านตึกแถวก็แล้วแต่เนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่ท่านมีโอกาสที่จะคิดใคร่ครวญพิจารณาแล้วถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าไม่ถึงกับเป็นเจ้าของจะเช่านะเปิดกิจการเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเนื่องจากจะต้องจ่ายเงินมากกับสิ่งที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่อยๆคิดพิจารณาไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าดวงได้แล้วเราคิดถูกต้องเนี่ยก็มีโอกาสรวยเช่นเดียวกันนะ
วันพุธค่ะอาจารย์ค่ะ
วันพุธเป็นวันที่ลักษณะของหน้าที่การงานของเรามีโอกาสที่จะ เรียกว่าย้ายแล้วได้ดีกว่าที่เดิมเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่การปรับเปลี่ยนงานมีสูงมาก
ค่ะวันพฤหัสบดีค่ะ
พฤหัสบดีเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่จะต้องตัดสินใจเรื่องความรักอีกวันหนึ่งคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะถ้าหากว่ามีโอกาสจะต้องเข้าไปเจรจาเรื่องของความรักเนี่ยดูเหมือนอาจจะต้องใช้งบประมาณหรือว่าที่จัดสรรเอาไว้นิดนึงอย่างไรก็ตามมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนเช่นเดียวกันคนที่เกิดวันพฤหัสบดีดูเหมือนจะต้องใช้ความมั่นใจใช้ความเป็นผู้ใหญ่มากที่สุดเลยนะ
นี่เอาใจช่วยค่ะต่อไปวันศุกร์ค่ะอาจารย์
วันศุกร์เป็นช่วงที่รู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าดูเหมือนกับเรื่องเก่าๆต้องตามมาให้ท่านเนี่ยต้องคอยตัดสินใจบางคนบอกว่ามีหนี้ที่ต้องค้างชำระหรือมีงานสะสางเก่าๆยังไม่เสร็จเนี่ยถึงเวลาที่ต้องนำกลับไปทดแทนหรือว่าไปแก้ไขสิ่งนั้นให้เรียบร้อยถูกต้อง
วันสุดท้ายแล้วค่ะวันเสาร์
วันเสาร์ช่วงปักหลังตุลาคมนี้ออกจากใจร้อนเวลาตัดสินใจทำอะไรโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับการลงทุนเป็นเงินก้อนหรือบางทีความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องคนรักเนี่ยดูเหมือนจะทำอะไรเจอเร็วไปหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่อยๆทำเพราะไม่งั้นจะต้องตามกลับมาแก้ไขคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยขอให้มีความมั่นใจแล้วก็ทำอย่างละมุนละม่อมเนี่ยแบบนี้จะทำให้ดวงในช่วงปักหลังนี้เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นได้นะ
คุณผู้ชมคะดูดวงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูของขลังกันบ้างค่ะอาจารย์โอมคะวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
สำหรับท่านที่ต้องเดินทางและอยากให้แคล้วคลาดปลอดภัยอาจารย์มีศิลาอาถรรพ์สีดำเนี่ยนะทำให้แคล้วคลาดเวลาทำอะไรแล้วป้องกันภัยได้ถ้าเกิดว่าสีเขียวเนี่ยจะเน้นเรื่องของการมีเมตตาการเรียกเงินทองนะหลายๆท่านอาจใช้ควบคู่กันเพื่อให้ชีวิตสมบูรณ์แบบก็ได้
ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีความสนใจนะคะอยากจะติดต่อสอบถามในเรื่องของของขลังค่ะคุณผู้ชมติดต่อเราได้2เส้นทางเช่นเคยนะคะ www.mahamontra.com ค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามา 088 092 5198 นะคะมีอะไรนะคะที่อยากจะถามรายละเอียดสามารถถามอาจารย์ได้เลยสำหรับวันนี้ค่ะเมย์และอาจารย์โอมบ้านมหามนตรานะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการเส้นทางดวงพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ